ค่ะ วันนี้ในเล่มจินตคณิต สี่ศูนย์สาม นะคะ พี่ปสอง เปิดไปที่หน้า ยี่สิบ หน้า ยี่สิบ คุณครูจะพาทำพร้อมกัน สิบห้า ข้อที่เป็นหารนะคะ ที่เหลือหนูต้องฝึกทำเองได้แล้วนะ ส่วนเรื่องการคูณข้างบนคิดว่าไม่มีปัญหาน่าจะทำได้ทุกคนนะคะ มาดู ข้อที่หนึ่งนะคะ เตรียมลูกคิดมา สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หาร ห้า สี่เหลี่ยม ลบวงกลมนะคะ ทวนกันใหม่ทุกวัน เท่ากับ หนึ่ง ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง จุดกึ่งกลางคือ หนึ่ง สี่ เจ็ด ห้า นะคะ ต่อไปเปรียบเทียบ ห้า มากกว่า สี่ ไม่เว้นนะคะ แล้วดู สอง หลักแรก ห้า อะไรได้ สี่สิบเจ็ด ห้า เก้า สี่สิบห้า ลบ สี่ ห้า ออกไป เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ ยี่สิบห้า ห้า อะไรได้ ยี่สิบห้า ห้า ห้า ลบ สอง ห้า ออกไป ได้คำตอบ เก้าสิบห้า มี เก้า กับ ห้า นะคะ เรามาดูว่าเราจำได้ไหม แปดสิบเจ็ด หาร สาม สี่เหลี่ยมลบวงกลมนะคะ เอา สอง ลบ สอง เท่ากับ ศูนย์ ตั้งโจทย์ที่จุด ศูนย์ จุด ศูนย์ คืออยู่หลังจุดกึ่งกลางนะ แปดสิบเจ็ด เปรียบเทียบเลย สาม น้อยกว่า แปด เว้น หนึ่ง ช่อง กระโดดมาดีดหลักนี้นะ สาม อะไรได้ แปด ท่องไป สาม สาม เก้า เกิน เอา สาม สอง ใส่ สอง ก่อนถึงลบ ศูนย์ หก ออกไปนะคะ ต่อไปเหลือ สอง เจ็ด สาม อะไรได้ ยี่สิบเจ็ด สาม เก้า ลบ สอง เจ็ด ออก ได้คำตอบ ยี่สิบเก้า มี สอง กับ เก้า นะคะ ต่อไป สาม หก หก หาร หาร หก สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ หนึ่ง ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง สาม หก หก นะคะ หก มากกว่า สาม ไม่เว้นนะคะ ดู สอง หลักแรก หก อะไรได้ สามสิบหก หก หก ลบ สามสิบหก ออกไปลงตัวใช่ไหมคะ ต่อไปเหลือ ศูนย์ หก หก อะไรได้ หก หก หนึ่ง หก ลบ หก ออกไป คำตอบคือ หกสิบเอ็ด มี หก กับ หนึ่ง ต่อไป ห้าศูนย์สี่ หาร เก้า สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ หนึ่ง ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง ห้าศูนย์สี่ หาร เก้า เก้า มากกว่า ห้า ไม่เว้น สอง หลักแรก เก้า อะไรได้ ห้าสิบ เก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า หก ห้าสิบสี่ ก็เกินเอา เก้า ห้า ลบ สี่ ห้า ลบ สี่ ไม่ได้บวก หนึ่ง ลบ ห้า ลบ ห้า ไม่ได้ลบ สิบ เพิ่ม ห้า ต่อไปเหลือ ห้าสิบสี่ เก้า อะไรได้ ห้าสิบสี่ คะ เก้า หก ใส่ หก ก่อนนะ ถึงลบออก ลบ ห้าสิบสี่ เท่ากับ ห้าสิบหก ต่อไปข้อห้านะคะ สอง หก สี่ หารสอง สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับหนึ่ง ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง สอง เท่ากับสอง เท่ากันเว้นหนึ่งช่องนะคะ มากกว่าเท่านั้นถึงจะไม่เว้น เท่ากันเว้นมาดิดหลักนี้นะ ดูสองหลักแรกนะคะ สองหลักแรกที่ต่อจากจุดที่คุณครูจิ้มนะ คือ ศูนย์ สอง สองอะไรได้ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง ลบ ศูนย์ สอง นะคะ ให้อ่านอย่างนี้ ต่อไป ศูนย์ หก สอง อะไรได้ ศูนย์ หก คะ สอง สาม ใส่ สาม ลบ ศูนย์ หก นะ ต่อไปเหลือ ศูนย์ สี่ สอง อะไรได้ ศูนย์ สี่ สอง สอง ใส่ สอง ลบ ศูนย์ สี่ หมดเลย คำตอบคือ หนึ่ง สาม สอง ต่อไป หก สาม สอง หารแปด สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ หนึ่ง ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลางเลยค่ะ หก สาม สอง แปด มากกว่า หก ไม่เว้น นะคะ ดูสองหลักแรก แปด อะไรได้ หกสิบสาม แปด แปด หกสิบสี่ เกิน เอา แปด เจ็ด ใส่ เจ็ด ลบ ห้า สิบหก ลบ หก ไม่ได้ ลบ สิบ บวก ห้า ลบ หนึ่ง นะคะ เหลือ เจ็ดสิบสอง แปด อะไรได้ เจ็ดสิบสอง ต้องพอดี แปด เก้า ใส่ เก้า ลบ เจ็ดสิบสอง ได้คำตอบเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบเก้า มี เจ็ด กับ เก้า ต่อไป สองศูนย์สี่ หารเจ็ด สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ หนึ่ง ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลางนะคะ เปรียบเทียบ สี่ มากกว่า สอง ไม่เว้นนะคะ สองหลักแรก สี่ อะไรได้ ยี่สิบ สี่ ห้า ยี่สิบ ลบ สอง ศูนย์ ต่อไปเหลือ ศูนย์ สี่ สี่ อะไรได้ ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง ลบ ศูนย์ สี่ หมดไหมคะ คำตอบคือ ห้าสิบเอ็ด ต่อไป สี่ สอง เจ็ด หารเจ็ด สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ หนึ่ง ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลางเลยค่ะ สี่ สอง เจ็ด เจ็ด มากกว่า สี่ ไม่เว้น ดูสองหลักแรก เจ็ด อะไรได้ สี่สิบสอง เจ็ด แปด สี่สิบแปด เกิน เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เจ็ด หก ใส่ หก ลบ สี่สิบสอง เหลือ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด อะไรได้ ศูนย์ เจ็ด แน่นอน เจ็ด หนึ่ง ลบ ศูนย์ เจ็ด ออกไป เหลือคำตอบ หกสิบเอ็ด มี หก กับ หนึ่ง นะคะ ต่อไป เก้าสิบสาม หารสาม สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ เท่ากับ ศูนย์นะคะ ตั้งโจทย์ที่จุดศูนย์ เก้าสิบสามนะคะ สามน้อยกว่าเก้าเว้นหนึ่งช่องกระโดดมาหลักนี้ ดูสองหลักแรกคือศูนย์ เก้า สามอะไรได้ศูนย์ เก้า สาม สาม ใส่สามลบศูนย์ เก้าออกไป เหลือศูนย์ สาม สามอะไรได้ศูนย์ สามคะ สาม หนึ่ง ใส่หนึ่งลบศูนย์ สามนะคะ ได้คำตอบเท่าไหร่ สามสิบเอ็ด มีสามกับหนึ่ง ต่อไปข้อสิบค่ะ สองร้อยหกสิบ หารห้า สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับหนึ่ง ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง สองหกศูนย์ ห้ามากกว่าสองไม่เว้นนะคะ สองหลักแรกคือยี่สิบหก ห้าอะไรได้ยี่สิบหก มีไหม ใกล้เคียง ห้า ห้า ลบสอง ห้า เหลือหนึ่ง ศูนย์นะ ห้าอะไรได้หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง ลบหนึ่ง ศูนย์ ได้คำตอบเท่าไหร่คะ ห้าสิบสอง มีห้ากับสอง ต่อไปข้อสิบเอ็ด เจ็ดสี่สี่ หารหก สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับหนึ่ง ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง เจ็ดสี่สี่ หกน้อยกว่าเจ็ด เว้นหนึ่งช่องกระโดดมานี่ ดูสองหลักแรก หกอะไรได้ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง หก ลบ ศูนย์ หก ต่อไป อ่านทีละสองหลัก หนึ่ง สี่ หก หก อะไรได้สิบสี่ หก สอง ลบ หนึ่ง สอง ออกไป ต่อไปเหลือ สอง สี่ หก อะไรได้ยี่สิบสี่คะ หก หก สาม สิบแปด หก สี่ ลบ สอง สี่ หมดเลย ลงตัวด้วย ได้คำตอบเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สี่ ข้อต่อไป แปด สี่ หก หาร เก้า สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ หนึ่ง ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง แปด สี่ หก หาร เก้า เก้า มากกว่า แปด ไม่เว้นนะคะ สองหลักแรก เก้า อะไรได้ แปดสิบสี่ เก้า เก้า เลยนะคะ แปดสิบเอ็ด ลบ แปด หนึ่ง ออกไป เหลือ สามสิบหก ลงตัว เก้า สี่ ลบ สามสิบหก ได้คำตอบเท่าไหร่คะ เก้าสิบสี่ มี เก้า กับ สี่ นะ ข้อ สิบสาม หนึ่ง สี่ สี่ หาร แปด สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ หนึ่ง ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง แปด มากกว่า หนึ่ง ไม่เว้นนะคะ สองหลักแรก แปด อะไรได้ สิบสี่ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก ใช่ไหม แปด สอง เกิน เอา แปด หนึ่ง แปด ลบ ศูนย์ แปด ลบ แปด ไม่ได้ ลบ สิบ บวก ห้า ลบ สาม นะคะ ต่อไปเหลือ หกสิบสี่ แปด อะไรได้ หกสิบสี่ แปด แปด ลบ หกสิบสี่ หมดไหมคะ ลงตัวได้คำตอบ สิบแปด มี หนึ่ง กับ แปด ต่อไป ห้าศูนย์แปด หาร สี่ สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ หนึ่ง ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง ห้าศูนย์แปด นะคะ สี่น้อยกว่า ห้า เว้น หนึ่ง ช่องนะคะ สี่อะไรได้ ศูนย์ ห้า ดู สอง หลักแรก สี่ หนึ่ง สี่ ลบ ศูนย์ สี่ ลบ สี่ ไม่ได้บวก หนึ่ง ลบ ห้า ต่อไปเหลือ หนึ่งศูนย์แปด ใช่ไหมคะ สอง หลักแรก สี่อะไรได้ หนึ่ง ศูนย์ สี่อะไรได้ สิบ สี่ สอง แปด สี่ สามสิบสอง เกิน เอา สี่ สอง ใส่ สอง สี่ สอง แปด ลบ ศูนย์ แปด ลบ แปด ไม่ได้ ลบ สิบ เพิ่ม สอง ต่อไปเหลือ ยี่สิบแปด สี่อะไรได้ ยี่สิบแปด ต้องลงตัว สี่ เจ็ด นะ ลบ สอง แปด ได้คำตอบเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง เจ็ด นะ ต่อไปข้อ สิบห้า เจ็ดสิบแปด หาร สอง สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ ศูนย์ ตั้งโจทย์ที่จุดศูนย์นะคะ ตั้งให้ถูกนะ โจทย์ตัวเลขจำนวนตัวเลขเปลี่ยน เจ็ดสิบแปด สอง น้อยกว่า เจ็ด เว้น หนึ่ง ช่องนะคะ มาดู สอง หลักแรก คือ ศูนย์ เจ็ด สอง อะไรได้ ศูนย์ เจ็ด สอง สาม หก ลบ ศูนย์ หก ออกไปนะคะ เหลือ หนึ่ง แปด สอง อะไรได้ สิบแปด คะ สอง เก้า ลบ หนึ่ง แปด หมดเลย ได้คำตอบเท่าไหร่ สามสิบเก้า มี สาม กับ เก้า นะคะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจมากขึ้นนะ ที่เหลือทั้งคูณและหารนะคะ ลงมือทำแล้วก็ส่งคำตอบมาตรวจเช็คกัน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ